จากนั้นนะครับจะเสด็จย้ายที่ฟังสวดพระพุทธมนต์เพราะว่าพระที่นั่งในหมู่พระมหามณเฑียรเนี่ยเป็นพระที่นั่งสามองค์ต่อกัน นะครับอันนี้ตอนในสุดของพระมหามณเฑียรคือพระที่นั่งจักรพรรดิพิมาน นะพระมหากษัตริย์เสด็จขึ้นไปประทับฟังพระพุทธมนต์บนนั้นเพราะเป็นห้องพระบรรทม ก็ต้องทรงสวมพระมหามงคล นะครับอ่าอันเนี้ยที่ทรงสวมที่ที่พระเศียรเป็นสีขาวๆเนี่ยเรียกว่าพระมหามงคล นะครับ อันเนี้ยจะเห็นว่ารายละเอียดของกระบวนเนี่ย จะมากขึ้น กว่าในเวอร์ชั่นแรกที่เราได้ชมนะครับ พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวซึ่งเวลานี้เรียกว่าสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวใช่ไหมครับอันนี้ฉลองพระองค์เครื่องแบบเต็มยศทหารเรือ นะในสมัยนั้นใช่ไหมทรงหมวกหมวกทหารเรือสมัยนั้นซึ่งอันเนี้ยเป็นเครื่องแบบที่เราได้จาก กองทัพเรืออังกฤษตั้งแต่ในสมัยรัชกาลที่ห้าหมวกแบบนี้เขาเรียกว่าหมวกอุสเรน นะครับ นี่ตัดเข้าไปในส่วนด้านในนะครับการสงพระมูรธาภิเษกคือการรดน้ำนะเพื่อเพื่อเพื่อ ยกสถานะขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์เนี่ยนะครับ เจ้าพนักงานก็ต้องตั้งนะอาคารชั่วคราวที่เรียกว่ามณฑป มณฑปสำหรับสงฆ์เนี่ยเรียกว่ามณฑปพระกระยาสนานนะครับ นะแล้วก็ในระหว่างทรงสงฆ์พระมูรธาภิเษกเนี่ยก็มีประโคมใช่ไหม มโหระทึกแตรสังแล้วก็พิณพาทย์ นะก็จะมีพระบรมวงศานุวงศ์ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ตลอดจนพระราชครูพราหมณ์นะครับถวายน้ำน้ำน้ำพระพุทธมนต์น้ำเทพมนต์ นะแล้วจากนั้นก็ เจ้าพนักงานก็ไข อ่าอันเนี้ยเห็นไหมครับ ข้างบนนั้นจะมีน้ำขังไว้มีถังน้ำขังไว้บนหลังคามณฑปเนี่ยนะครับเหมือนน้ำฝักบัวพอจะเรียกว่าสหัสธาราเจ้าพนักงานไขสหัสธาราก็จะเหมือนฝักบัวตกลงบนพระเศียรพระมหากษัตริย์อันนั้นเรียกว่าสงมูรธาภิเษก หรือมูรธาภิเษกคือการรดน้ำลงบนศีรษะ นะครับ อันนี้ก็ระหว่างสงมูรธาภิเษกก็เจ้าพนักงานย่ำมโหระทึก พอหลังจากสงมูรธาภิเษกก็ทรงเครื่องใช่ไหมครับทรงเครื่องเรียกว่าเครื่องบรมราชภูสิตาภรณ์สำหรับทรงเสด็จมาประทับที่พระที่นั่งอัฐทิศซึ่งมีแปดเหลี่ยมใช่ไหมทั้งแปดทิศก็ทรงเริ่มรับน้ำอภิเษกใช่ไหมครับอันนี้จากจากพระราชวงศ์ผู้ใหญ่นะทรงรับเสวยหน่อยหนึ่งรูปพระพักตร์แล้วจากนั้นเนี่ยจะทรงแปรผันพระองค์ไปทั้งแปดทิศ ใช่ไหมครับทรงรับน้ำโดยโดยที่จะเห็นว่าในพระหัตถ์เนี่ยทรงถือภาชนะไว้องค์หนึ่งที่เรียกว่าพระเต้า